สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองคาย เขยผู้ไทยครับ มื้อนี้มานา มาเบิ่งไก่ครับ มาเบิ่งไก่บ้าน เลี้ยงไก่บ้านไว้ ก็หลายอยู่ครับ มื้อนี้มาเกือไก่ มาเกือไก่นำ มาเกือไก่ โอ้ ไก่ตื่น อะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก วิถีชาวบ้านครับ วิถีชาวไร่ชาวนาครับ อยู่แบบพอเพียง อะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงไก่กำลังไข่ กำลังไข่ออกลูกก็หลาย มีไข่ก็หลาย เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ เลี้ยงไว้ หลายอยู่ หลายอยู่ครับไก่ เป็นสวนเจ้าของครับ เป็นนา มีเถียงนาน้อย อาณาจักรใหญ่อยู่ครับ เป็นสวน เลี้ยงงัวพร้อม พาไปเบิ่งงัวครับ วิถีชาวบ้าน วิถีชาวนา อายุหลายแล้วก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงงัวครับ งัวกะ รุ่นนี้ก็ซื้อมาใหม่ ชุดนี้ ชุดนี้ซื้อมาใหม่ แต่แม่ก็จ่อยแล้วกำลังขุนเอา ครับ อันนี้ก็อีกคอกหนึ่ง อันนี้ชุดนี้ก็ซื้อมาดนละ เองได้ละ มีเถิกตัวหนึ่ง มีงัวเถิกอยู่ตัวหนึ่ง ครับ นี่ก็งามอยู่ ครับ เลี้ยงไว้ อันนี้ก็เป็นบ่อไว้เลี้ยงปลาครับ ปลาธรรมชาติครับ เลี้ยงกบไว้ ปล่อยแบบธรรมชาติ แต่ก็ให้อาหารอยู่ ให้อาหารทุกมื้อ กำลังเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างครับ บรรยากาศช่วงนี้ประมาณหว่าง 6 โมงครับ ยังบ่ค่ำ ค่ำเทื่อ นะครับ สระน้ำยังบ่หลายดอก กำลังเอาน้ำเข้าอยู่ อยู่ในสระนี่ก็มีกบครับ เอากบมาปล่อยอยู่ประมาณ 1,000 ตัวครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์อีกประมาณ 3-4 กิโล เอามาปล่อยไว้ ปลานี่เป็นปลาธรรมชาติ จะเป็นปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็งครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลายปานใด น้ำมันยังน้อย ยังบ่กล้าเอาลงมาหลาย อยู่ข้างสระก็ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้ ปลูกกล้วยหอม กล้วยไข่ครับ ปลูกไว้ก็ยังบ่สมบูรณ์ปานใดดอก กำลังปลูกใหม่ เฮ็ดใหม่ อันนั้นเป็นคอกงัว อันนั้นก็เป็นคอกไก่ครับ เลี้ยงแบบวิถีพอเพียง พออยู่พอกิน อันนี้ช่วงนี้ก็ค่ำละ ค่ำแล้วก็มาเบิ่งทุกมื้อครับ มาทุกมื้อ มาดูแลทุกมื้อ อันนี้ก็เถียงนาน้อย น้องเขยอยู่ น้องเขยนอนเฝ้า อยู่เถียงนาน้อยก็มีครบอยู่ครับ มีทีวี มีพัดลม มีตู้เย็น อันนั้นเป็นห้างเฟือง ห้างเฟือง สวนหญ้าครับ สวนหญ้าปลูกไว้ แต่ว่าก็ตัดไปครึ่งหนึ่งละ ตัดให้งัวกินครึ่งหนึ่งละ หญ้าก็เริ่มใหญ่ครับ เริ่มใหญ่ตัดแด่ ช่วงนี้ตัดได้ครับ แต่ช่วงหน้าแล้งจะตัดบ่ได้ครับ สวนหญ้าครับ สวนหญ้า อันนี้ครับ น่าอยู่ครับ ใจว่าอยากสร้างฮอดรีสอร์ทอยู่พุ้นล่ะ แต่ก็บ่มีเงิน หาเก็บเล็กผสมน้อย อันนี้ก็อีกพื้นที่หนึ่ง อันนี้ก็ปล่อยเวลางัวตอนเช้าตอนแลงก็ปล่อยมันออกมากินเล็มหญ้า อันนี้น้องเขยเผาถ่านพร้อม เผาถ่านไว้ใช้ครับ เผาถ่านไว้ใช้ ครับ อยู่ไปแบบนี้แหละครับ เกษียณอายุแล้วก็สิมาอยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่ตามไฮ่ตามนา ตามสวน อย่าลืมเด้อครับ แต่คลิปนี้ดีๆ กะอุดหนุนซับสไครบ์ให้แหน่ กับกดกระดิ่งไว้เด้อครับเด้อ สิมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับ ว่าสิเฮ็ดหยังต่อไป ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับเด้อ ที่คอยเบิ่งคลิปของผม ผมสิสร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งครับ คลิปใดดีๆ ผมก็สิลงให้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ